พระ โสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีก็เหมือนกับ ยังติดอยู่ในสุ่มไก่อยู่เพราะยังดับอวิชชาไม่ได้ แต่พระอรหันต์แล้วท่านก็ออกจากสุ่มไก่ได้นะท่านก็ไปไปทำที่เป็นโลกุตระที่เข้าถึงความไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนแล้วเขาก็จะรู้สภาพ ธรรมที่ว่าไอ้จิตเนี่ยมันเป็นเพียงแค่มายา เกิดดับในความคิดนึก แล้วเข้าไปรู้แล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นได้ตรงเนี้ยมันก็จะเวลาตายไปก็จะไปนิพพานเลยก็คือเข้าถึงในสภาพไม่มีจิตแล้วนะเพราะจิตมันเป็นสมบัติอยู่ในโลกโลกียะนี่นะมันก็เป็นตัวทิ้งจิตนะ อันเนี้ยแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเพราะพระอรหันต์ท่านจึงไม่กลัวตายเพราะท่านตายท่านก็ดับหมด แล้วดับจิตตัวนี้เหมือนกับอะไรมันก็นอนหลับไม่ฝันนั่นแหละ แล้วก็ไม่ฝันตลอดไปเลยไม่มีความฝันฮะนะเราดูไอ้ตอนที่เราเคยนอนหลับแล้วไม่ฝันน่ะ นะไม่ไม่ฝันเนี่ยตัวตัวนั้นแหละที่นอนหลับไอ้ตัวตัวนั้นแหละมันก็คล้ายๆนิพพานนั่นแหละ นะเราก็มีโอกาสรู้แต่ว่าพอเราตื่นขึ้นมาหรือเรานอนฝันเนี่ยเราก็ยังมีมีความเป็นตัวตน ก็คือรู้กระทบภาษาอะไรขึ้นมาปั๊บก็จะเกิดความยึดถือเป็นตัวตนขึ้นมา หรือว่ามีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะแต่เวลาเรานอนนอนหลับแล้วไม่ฝันน่ะนั่นแหละ ก็เปรียบเหมือนกับนิพพานเหมือนกันเอ่อเราเอาดูแบบง่ายๆที่มันซ้อนมิติกันเนี่ย นะแต่คราวนี้องค์ธรรมที่เข้าถึงก็เหมือนกับนอนหลับแล้วไม่ฝันนั่นแหละนะไอ้ตรงนี้แหละมันก็จะ แต่ว่ามีสติสัมปชัญญะมองนะไอ้นอนหลับแล้วไม่ฝันนะเราไม่มีสติสัมปชัญญะเลยไม่รู้นะแต่ว่าเราอาศัยตัวรู้ที่มีอยู่เนี่ยจิตตัวเนี้ยเข้าไปเห็นรู้ นะในสภาพเหมือนกับนอนหลับแล้วไม่ฝันมันสบายดี <laughs> สังเกตดูให้ดีนะตรงเนี้ยแล้วเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อสภาพธรรมนะจิตเราน้อมไปในนิพพานแล้วน้อมไป โอนไปเอียงไปในนิพพานได้อย่างเงี้ยนะเนี่ยก็เป็นผู้ที่ดับอุปทานได้ อันนี้คงเข้าใจง่ายไหมเนี่ย วินัย
ครับ ช่วงช่วงนี้ผมก็ ฟังท่าน หลวงพ่อพระอาจารย์ปรีดาพูดแล้วผมก็นึกถึง ก็เริ่มต้นจากจิต สิ่งที่เกิดขึ้นจะ ไปพบดีพบชั่วหรืออะไรก็เกิดจากจิตก่อน พอเกิด เกิดจากจิต จิตแล้วก็จิตปัจจุบัน ที่ว่าสามมิติก็หมายถึงว่า อ่า อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตเป็นสามมิติซ้อนกันอยู่แล้วก็เลื่อนไปเรื่อย อ่าปัจจุบันก็เลื่อนไปสู่อดีต อนาคตก็เลื่อนมาสู่ปัจจุบัน
ยังยัง ยัง
แล้วก็
ยังเข้าใจ
ไปเลื่อน
ยังเข้า
เลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับ
นายนาวินัยคิดเอง อดีตอนาคตซ้อนเกิดดับที่ปัจจุบันนี่แหละ อดีตอนาคตเนี่ยมันซ้อนมันเกิดดับที่ปัจจุบันแล้วมันตัวขับเคลื่อนของกิเลสกรรมวิบากกรรมอยู่ เด็กๆแล้วยังฟังทำเรื่องนะยังอีกไกลเลยเนี่ย
อ๋อ
ยังอันดับออกเนี่ย เอาละ ไม่ได้ว่านะ
ครับ
พอยังหลงเอาอดีตอนาคตปัจจุบัน จริงๆอะปัจจุบันขณะเนี่ยมันมันมีตัวอดีตอนาคตอยู่แล้วแต่ว่ามันเกิดดับเพราะ
อ๋อครับ ๆ แล้วก็ผมมานึกอีกทีหนึ่งก็ อ่า ก็ความ ความเห็นจริงก็คือ คือเกิดแก่เจ็บตายนี่แหละ คือตัวเกิดดับทั้งหมด <chuckles> คือทุกสิ่งทุกอย่างจะรวมอยู่ในเนี้ย ถ้าพยายามตีความให้แตก ก็จะง่ายขึ้น
เกิดดับที่ปัจจุบัน ฟังฟังหรือเปล่าเนี่ยไม่เข้าใจนะ
ฟัง
ผม
ฟังอยู่
มอง ออกแล้วเนี่ย มันก็หลอกแล้วที่ปัจจุบันเกิดดับนี่จิตเนี่ยทั้งนั้นเลย
เกิดดับเกิดจากจิต
เอาไปไป เราเลยไปยึดมั่นถือมั่นจิตว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไง ก็เลยไปหลงจิตอยู่นี่
ครับ
เลยไม่รู้จักจิต
ความ
จริงๆนะ เอ่อพอรู้มันก็ฆ่ามันซะ <laughs> หลวงปู่ดูลเนี่ย เอ่อถ้าเห็นผู้รู้ให้ฆ่าผู้รู้ก็เห็นจิตให้ฆ่าจิตซะ ตัวรู้คิดฆ่ามันเราไม่ต้องไปฆ่ามันหรอกเพราะปกติถ้าเกิดดับของมันอยู่แล้ว แต่เราน้อมอาการที่มันดับในการที่มันกำลังเกิดอยู่แค่นั้นเอง อ่านั่นละ ได้พบคำว่านิโรธหรือนิพพานได้ง่าย อย่างนั้นก็ยังเพราะไอ้จิตมันกำลังคิดนึกหลอกเราปัจจุบันเกิดดับอยู่เนี่ย ขณะปัจจุบันเนี่ยสติสัมปชัญญะมองไม่ออกก็ไม่รู้ทำปฏิบัติยังไง แล้วมันก็ต้อง ไอ้ตัวที่มันกำลังคิดนึกรู้สืบต่ออยู่เนี่ยอย่างนั้นก็เพ้อเจ้อเนี่ย อันนี้ไม่ได้ว่านะ
ครับ
ไม่ได้ว่าโยมินะ ทุกคนเป็นอย่างนั้นหมด มาไป
ครับ
นะเข้าใจไหม
ครับท่าน
เอออันเนี้ย ลองลองลองพิเคราะห์ดู ไอ้จิตนี่แหละมันอยู่ในจิตหมดเลยอย่างนั้นพูดเยอะแยะจริงๆแล้วมันสรุปที่แค่รู้คิดนึกเกิดดับเนี่ยดูให้มันออกแค่นั้นแหละ
รู้คิดนึกเกิดดับ ผมจะได้จำเอาไปตีให้แตก รู้นึก รู้นึกคิดเกิดดับ
นั้นมันเกิดหลอกเราที่ปัจจุบันอ่ะแล้วแล้วเวลาโยมวินัยนอนหลับไม่ฝันอ่ะ มันมีคิดนึกไหม
ครับ
มันมีคิดนึกรู้ไหม
เอ่อ ก็
นอนหลับไม่ฝัน
ก็ไม่ ไม่รู้อะไรเลย เพราะเราไม่ฝันและไม่หมด
ก็นั่นแหละนั่นแหละนั่น
ไม่มีความรู้สึก
พานแหละนั่นแหละ นั่นแหละคือนิพพาน รู้จักไหม
อ๋อ นั่นแหละครับ ครับ รู้จักครับ
แล้วอันนี้ก็ย่อไปแค่นี้แหละก็ไม่รู้จะเข้าใจยังไง
ครับเข้าใจเข้าใจครับ
ถ้าใครเห็นไม่ลง
คือความไม่ ไม่รู้สึกเลย ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนั่นแหละ คือนิพพาน
นั่นแหละนั่นแหละ คล้ายๆนิพพานแต่มันยังไม่ใช่นิพพานจริง
ครับ ครับ
จะเป็นตัวหลอกล่ออยู่
เอ่อ ยัง ยังเข้าใกล้ได้เยอะ
วันนี้ยังหลอกให้เราคิดนึกรู้อยู่เนี่ยมันก็เราก็เลยยึดไอ้เนี่ยเป็นเรื่องราวเป็นอะไรเยอะแยะมากมาย ที่จะขยายความไปมันก็เพราะมันแตกออกไปเยอะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยฟุ้งซ่านไปกับมันซะงั้นเลย เพราะที่มันกำลังเกิดดับอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ถ้าเราต้องโดยง่ายมันก็ง่ายถ้าเขาไปเข้าใจยากมันก็ยาก
ครับ
ยิ่งยิ่งรู้มากจะมาจับอันเนี้ยจากครูบาอาจารย์ท่านสอนเนี่ยรู้มากยากนานรู้น้อยๆอย่าพลอยรำคาญ เนี่ย มานั่งคิดอ๋อก็รู้แค่เกิดดับปัจจุบันก็จบแล้วแต่ทำไมมันรู้ไม่ได้ เพราะว่ามันไปคิดเรื่องมาเยอะแยะมันก็เลยฟุ้งซ่านไปไม่จบเพราะว่าอันนั้นท่านแตกเราเข้าใจ เข้าใจไม่ใช่เราเอามายึดมั่นถือมั่น เอามารู้เพื่อปักวาง เพื่อให้มัน เออไอ้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะมันเป็นตัวกระจายความรู้ของเราไปแต่จริงๆมันไม่มีจริงเรามันก็แค่เกิดดับ จากนั้นเองมันก็มีอยู่ตรงแค่ปัจจุบันเกิดดับตัวเนี้ย เนี่ยถ้าเขาทำให้อ่ะ เนี่ยอาตมาเออครูบาอาจารย์ท่านสอน นะรู้มากนะตอนนั้นอาตมาบวชใหม่ๆอ่ะ นะก็อ่านเอ่ออ่านพระไตรปิฎก เราก็ดีใจว่าบวชได้อ่านพระไตรปิฎกเพราะมันไม่เคยเจอ โอ้ได้อ่านทั้งวันทั้งวันครูบาอาจารย์ท่านเห็นก็เตือนเรา ใช่ไหม ก็ที่นี่เขาวัดปฏิบัติเขาไม่เขาไม่เน้นตำราเท่าไหร่ เขาเอาปฏิบัติ เขาก็มาหัวเนี่ยรู้มากยากนานนะรู้น้อยๆอย่าพลอยรำคาญ รู้น้อยๆแค่หายใจเข้าลึกปุ๊บหายใจลึกโทเนี่ยถ้ารู้แล้วหยุดไอ้จิตเราได้เนี่ยเห็นจิตเกิดดับแล้วก็พอแล้ว เนี่ย มันก็จบอยู่ในเรื่องการปฏิบัติ เราก็ไม่เข้าใจบวชใหม่ๆใช้เวลาเนี่ยรู้ไหมโยมวินัยจะมากว่าจะเข้าใจเนี่ยสี่สิบกว่าปีกว่าจะเข้าใจท่านพูดเนี่ย แล้วมันก็ปักตลอดเนี่ย
ผม
ไม่รู้
ผม
อย่าไปรำคาญมัน
ผมเข้าออก ใน ไลน์ เนี่ย เรียน เรียน ทำจากใน ไลน์ นี้เพิ่งจะเตาะแตะ ๆ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกระจ่าง แต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับท่าน
เวลาเวลาดีขึ้นแล้วรู้สึกสบายใจไหมล่ะ
สบายใจขึ้นครับ ความว้าวุ่น ความฟุ้งซ่านต่าง ๆ ก็ไม่มี หรือถึงมีก็มีน้อย และทำให้เรา
ความเกิดจาก
รู้สึกกับอาการเจ็บปวดเหล่านี้ เป็น เป็นสิ่งที่บันเทิงเริงรมย์ที่คู่กับสังขารไปแล้วครับ ไม่ทุกข์ ไม่เร่าร้อน ไม่ จะหายไม่หายก็ไม่ใช่จะเป็นสิ่งสำคัญ อยู่แค่ไหนก็ได้ อยู่ก็ยิ้มสดใส ตายก็ยิ้มเพลนั่นเองครับ ไม่ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเหมือนที่ผ่านๆมา ความกลุ้มใจต่างๆก็ไม่ ไม่มีเหมือนเมื่อก่อนครับท่าน นี่แหละครับท่านพระอาจารย์
วินัยอยากฟังเรื่องจริงมัน มีพระอยู่องค์เนี่ย ท่านชอบกินตูดไก่ ตูดไก่แล้วท่านก็เป็นโรคเกาต์ พอเป็นโรคเกาต์เนี่ยโอ้โห ท่านก็กินตูดไก่คิดดูสิโอ้โหมันปวดเจ็บขนาดไหน
ครับ
กินจนเนี่ย นะตอนตอนจะตายเนี่ยอยู่ข้างกุฏิประมาณกุฏิกุฏิ ตอนที่แกนอนตายเนี่ยแกนั่งยิ้มเลยนะ แกกินไอ้แกไปซื้อไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ไอ้ไอ้ยาแก้ปวดอ่ะ เขาเรียกอะไรไอ้ที่ที่ที่เขาใส่ยาผสมแต่ก่อน อะไรนะเขาเรียกอะไร
อย่าสนใจ
ไม่ใช่ มันจะเป็นไอ้ส่วนผสมที่กินแล้วโอ้ยไอ้โรคเกาต์ที่หายเลย
อ๋อ พวกยารักษาโรคเกาต์
เขาเรียก เขาเรียกอะไรไม่ไม่ไม่ที่ ที่ให้ตัวเองเนี่ยตอนหลังก็ตายเพราะไอ้เนี่ยแล้วแกก่อนจะตายแกก็กิน
สเตียรอยด์ สเตียรอยด์ป่ะ
เออ รอยนั่นแหละแกเล่นสเตียรอยด์เพียวๆเลย
นั่นแหละ นั่นแหละ
กินแล้ว ตอนแกตายเนี่ยแกนั่งยิ้มนะนั่งยิ้มที่กุฏิเนี่ยนั่งยิ้มเลยแล้วโอ้โหไอ้แขนแกนี่ห่อเลือด ตัวนี่โอ้โหเป็นแบบจำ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 เลือดทั้งตัวเลย แล้วแกนั่ง รับความตายได้ แต่มันใช้สเตียรอยด์นะ อันเนี้ยเราต้องเข้าใจนะ หลงนะนี่หลงนะตายแล้วยังหลงนะน่ากลัวนะ เออ คือคือแกไม่เจ็บไม่ปวดอ่ะเออไอ้สเตียรอยด์ก็ไม่เจ็บไม่ปวดเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วแกก็
แก้อาการปวด
แกก็ยอม แกแกแกก็ยังอย่า ยังชอบกินตูดไก่อ่ะกินจนกระทั่งมันเป็นไอ้เกาจน โอ้โหแล้วแกกินไอ้สเตียรอยด์ไปสู้กับมัน แล้วเนี่ย
อ๋อ
ตอนหลังตายนะตอนหลังอาจารย์ก็พาเรียกให้ตมาไปไปไปดู แล้วพิจารณา นั่งยิ้ม นั่งยิ้มรอความตายเลยโอ้โหแกยอดจริงๆ มีอะไรแปลกๆในวัดเนี่ย <laughs> อะไรนะนี่เล่าให้ฟังนี่เรื่องจริง
ครับครับครับ อนุโมทนาสาธุท่าน พระอาจารย์ปรีดา ที่ให้ธรรมะ เป็นสิริมงคลล้ำ เจริญในธรรม นำสุข ก็ ความสุขแห่ง วิทยาทานนี้ก็ขอให้ พระคุณเจ้าพระอาจารย์ปรีดาและท่านผู้ฟัง ทุกท่านจงบรรลุผล เจริญในธรรมสู่นิพพานด้วยครับ